เรามาดูการเฉาะตาลของสำเริงครับ หลังจากห่างหายไปหลายปี
ผ่านไปหลายปีหลายเดือน
เออ
ฝีมือจะกลับมาแล้วกัน สายตาไม่ค่อยดี แก่ไปหน่อยนึง
อันนี้มือสองครับ อันนี้มือหนึ่ง
และนี่มือสุดท้ายแล้วล่ะ ไม่ชอบต้านอย่างเดียวทำสวนด้วยด้วยดิ
เดี๋ยวยังไม่เคยเป่าขาดเลยอย่าสองเป่าเลย
อืม
เป่าจะขาด
เดี๋ยว
อืม ดูสองคนนี้ใครจะไวกว่ากัน
โอ้
โอ้
แก้ม
เด็กกว่าแม่
เสื้อขาวมือสองครับ อันนี้มือหนึ่งครับ
ไปหาถ่ายหลายตัวดำปี ชาวสวน
หน้าตาหล่อๆพอคือ ไม่ได้ขายของบ่เนี่ย
ไม่ได้ขาย
ไม่ขาย
ขายคืนนี้แหละ
ไอ้หนึ่งมันเล่นกลางคืน
โอ้โห
มันนึกข้างข่าวเลย วันนั้นกูไปจับเขียดมากู <laughs> ออกประมาณเที่ยงคืนโอ้ คุณมันนึกข้างข่าว
โอ้ยหลอนตายนี่
เออต้นนี้จะรอนเงี้ยรอนไม่ค่อยสวย
แล้วเขาแกเจียเดินยังดีมันยัง ขึ้นมาขนาดนี้
แล้วเฉาะยากเลยนะ
เออมันพอไม่ยากหรอก มันเกียนนี่ล่ะ
เออมันแกน อันนู้นมือสามครับ นู้นมือสาม เสื้อเขียวมือหนึ่งเสื้อขาวมือสองเสื้อแดงมือสามอันนี้มือขึ้น
มือหนึ่งของโลก
เออ อืม เอออันนี้มือขึ้น อันนี้มือเฉาะ ใครอยากชิมลอนตาลแวะได้นะครับ ช่วงนี้ปีใหม่ คนกำลังกลับบ้าน
เงินก็หมด
อยากชิมลอนตาลแวะได้นะครับ
เงินก็หมด
ตรงที่ขายข้าวโพดนะครับ
มีคนถามเลย ใครละถามให้คนแรกเลยวะ
รถกำลังล่องกลับ
เขาใหญ่
จากทางภาคอีสาน เข้าสู่ภาคตะวันออก ตรงนี้อยู่กบินทร์บุรีนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับอันนี้สดๆนะครับ
โอ้เมื่อย